ก็ได้รับได้รับบรรยากาศดีๆได้รับความรู้สึกดีๆเราก็ส่งต่อมาบันทึกให้มาบันทึกให้พี่โก้ในอนาคตมาบันทึกให้น้องในอนาคต ไว้ว่าเนี่ยเราได้เติมพลังเราได้เราได้เห็นสิ่งดีๆเราได้เรียนรู้ แล้วก็บันทึกไว้ ว่าเนี่ยวันนี้มันเป็นอย่างนี้แล้วถ้าพี่โก้ในอนาคตน้องในอนาคตเข้ามาดูก็จะได้รู้ว่าเออสิ่งไหนที่ควรปรับปรุง สิ่งไหนที่ที่เราควรแก้ไขสิ่งไหนที่เราควรชื่นชมในในการเดินทางในการในประสบการณ์แต่ละวันของเรา อะไรดีก็บอกว่าดีอะไรไม่ดีก็ก็บอกว่าไม่ดี อืม ประทับใจ ทุกอย่างทุกอย่างมันก็คือการ การอะไรนะการผลิตความสุข การสร้างความสุขการการสร้างกำลังใจการปลุกพลังในตัวเอง เราบันทึกเพื่อเพื่อ เพื่อสร้างพลังให้ตัวเองเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเองเพื่อปลุกพลังให้ตัวเอง แล้วถ้ามีส่วนหนึ่งในพลังที่เราสร้างขึ้นมันไปสร้างพลังให้ใครคนหนึ่งหรือสร้างพลังให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นมา
มันก็ย่อมเป็นสิ่งดี
ใช่ใช่อย่างน้อยๆเราเราก็เช็คอินเราไปไหนเราก็เช็คอินร้านเขานี่แหละ
มากๆอย่างน้อย อย่างน้อย
เราก็ได้ส่งส่งถ่ายทอดพลังของเขา เออแล้วเราก็มารับพลังจากเขาพลัง รับพลังจากอาหาร รับพลังจากการแลกเปลี่ยนที่เขาทำอาหารเราก็แลกเปลี่ยนเป็น เป็นปัจจัยให้เขาไป มันก็การแลกเปลี่ยนการเกิดทุกอย่าง อาหารก็ได้มาจากอะไรชาวประมงไปจับกุ้งเลี้ยงกุ้ง ข้าวโพดก็ได้จาก ข้าวโพดที่อ่ะพูดถึงสารอาหารก็ดูดมาคนปลูกข้าวโพดก็ได้ ได้ขายข้าวโพดคนปลูกผักทุกอย่างคือการแลกเปลี่ยนการเกิด